สองนักธุรกิจจีนยืนยันประเทศไทย-พัทยาปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับกระแสข่าวที่ออกไป หลังเดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเอง เตรียมนำพนักงานจากจีนมาเที่ยวไทย หนึ่งพัน คนช่วงมิถุนายนนี้ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาค่ะ Mr.Huang Yang Sen ผู้บริหารบริษัทเทียนฟูเทียนเหมยซื่อ พร้อมด้วย Miss Yi na รองประธานผู้บริหารบริษัทเทียนฟูเทียนเหมยซื่อ ซึ่งเป็นบริษัทใบชา และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพร้อมคณะ เดินทางเข้าพบและหารือกับนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา เพื่อจะนำลูกค้าและตัวแทนของบริษัทจำนวน หนึ่งพัน คน จาก สามพัน สาขาทั่วประเทศจีน มาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยานะคะ ซึ่งมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยปัจจุบันเนี่ยมีประเด็นปัญหาและภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยในประเทศไทยและเมืองท่องเที่ยวค่ะ จึงเข้าหารือกับนายกเมืองพัทยานะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่น ซึ่งหลังจากพูดคุยหารือทั้งสองผู้บริหารของบริษัทเทียนฟูเทียนเหมยซื่อได้กล่าวเกี่ยวกับทัศนคติที่ดีกับประเทศไทยและเมืองพัทยานะคะ โดย Mr.Huang Yang Sen ผู้บริหารบริษัทเทียนฟูเทียนเหมยซื่อกล่าวว่านักท่องเที่ยวจีนมีความนิยมที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย แต่ด้วยขณะนี้มีกระแสต่างๆที่เกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยในประเทศไทย ทำให้เกิดความกังวลบ้าง อย่างไรก็ตามในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางบริษัทก็จะพาคณะลูกค้าและตัวแทนเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยและเมืองพัทยาให้ทุกคนได้รับรู้ว่าประเทศไทยและเมืองพัทยามีความปลอดภัย ขณะที่มิสยีนา รองประธานผู้บริหารบริษัทเทียนฟูเทียนเหมยซื่อกล่าวว่าก่อนที่ตนเองจะเดินทางมาประเทศไทยและเมืองพัทยาเนี่ยนะคะ ก็มีกระแสต่างๆที่เป็นแง่ลบต่อประเทศไทยค่ะ ทำให้เกิดความกังวล ทั้งเรื่องปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลักพาตัวดาราจีน อีกทั้งคนรอบข้าง รวมถึงครอบครัวเนี่ยก็มีการห้ามไม่ให้เดินทางมาที่ประเทศไทย แต่ด้วยส่วนตัวนั้นเป็นคนที่รักอิสระ จึงเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ทั้งนี้เมื่อมาถึงก็พบว่าประเทศไทยนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่มีกระแสแง่ลบค่ะ แต่กลับสัมผัสได้ว่าประเทศไทยและเมืองพัทยามีความปลอดภัยมาก มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง จึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาท่องเที่ยวค่ะ ส่วนที่มีกระแสว่าสินค้าโรงแรม ร้านอาหาร รวมถึงที่พักเนี่ยมีราคาแพง ทำให้นักท่องเที่ยวจีนไม่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยนั้น ปัจจัยตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักแล้วค่ะ ซึ่งประเด็นหลักๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยมากกว่า ซึ่งส่วนตัวที่เดินทางมาประเทศไทยเสียค่าใช้จ่ายเพียงปานกลางคือไม่ได้สูงมากนะคะ และเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวของประเทศไทยจะฟื้นตัวในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
会访问。首先呢，会给我们介绍，呃，介绍一下，然后他们在我们在刚刚才在那边呢，曾经在那个เดือนกันยาจะมีอีกชุดใหญ่
โอเค อธิบายฟังว่า
ไม่ไม่ให้อยู่
ผมเนี่ยจะจะแนะนำก่อนว่าว่าวันนี้มาคุยกันเรื่องว่าวันเนี้ย
แต่
ได้มีการมามามาพบหารือเรื่องจะมาที่นี่ แล้วก็ได้พูดคุยกันก็ได้คุยว่า
会访问。首先呢，会给我们介绍，呃，介绍一下，然后他们在我们在刚刚才在那边呢，曾经。
ของผู้บริหารคือคุณหวงกับคุณอีน่านะครับ เป็นผู้บริหารที่จากเมืองเซี่ยเหมิน จริงๆก็จะมีคณะอย่างเงี้ยมามาพบนายกเมืองพัทยาอยู่เป็นประจำว่ามาเอ่อมาที่เมืองแล้วก็มาให้เราพูดคุยถึงเรื่องความปลอดภัยในเมืองพัทยาเพื่อสร้างความมั่นใจกับคณะของบริษัทที่จะพาลูกค้าหรือพาเจ้าที่ของเขาเนี่ยมามามาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาซึ่งมีอยู่เป็นประจำแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าเริ่มจะมีประเด็นปัญหานะครับเรื่องภาพลักษณ์ของความไม่ปลอดภัยในประเทศไทยนะครับรวมถึงในเมืองท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะครับวันนี้ก็ได้บังเอิญได้ได้มาพบกันนะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ได้รับทัศนคติดีๆจากนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้บริหารชาวจีนเราก็เลยอยากจะนำมาเปิดเผยนะครับมาเผยแพร่เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความมั่นใจเรื่องการท่องเที่ยวนะครับในในพัทยาหรือในประเทศไทยนะครับก็คณะเนี้ยก็จะพาเจ้าที่รวมทั้งลูกค้าของบริษัทเขาเนี่ยนะครับเป็นบริษัททำทำทำน้ำทำชานะจะมาในช่วงเดือนมิถุนายนประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับแต่วันนี้เราก็อยากจะสอบถามนะครับว่าก่อนมาเอ่อเมืองไทยครั้งเนี้ยปัจจุบันเนี่ยภาพลักษณ์ของเมืองไทยหรือพัทยาเนี่ยทางเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วมาถึงแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างครับ
呃，他说呢，目前国内那边对这个芭提雅的这个印象，呃，怎么样？然后呢，你们来之前来之前呢，有什么想法？到了之后呢，有什么感觉？
部分人对呃泰国的还是很向往的，啊，我们以前呢都很喜欢来泰国来旅游来购物，啊，那近期呢会呃有一些新闻的呃这样的一些报道，啊，家人会有就是没来过的会有些担心，啊，那包括我们的团队，那这次的话呢，我们会带着我们的核心的成员啊，大概三千多人会过来到这边来旅游。
คุณหวงเขาก็บอกว่าอ่าตอนนี้เนี่ยทางความจริงเนี่ยทางอ่านักท่องเที่ยวจีนเขาอ่ามีความนิยมที่อยากจะมาเมืองอ่าเมืองไทยเป็นเป็นส่วนมาก แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสต่างๆที่อ่ากระทุบขึ้นมาทำให้เขารู้สึกอ่ามีความกังวลบ้างอ่าแล้วก็เขาบอกว่าประมาณมิถุนาเดี๋ยวอ่าจะพาจะพาคณะเขามาท่องเที่ยวอ่าในเมืองไทยเพื่อที่จะมาอ่าเขาบอกว่ามา มามามาประสบด้วยตัวเองประมาณนี้ครับ他说呢，您来之前啊，有什么想法？现在来之后呢，有什么感觉？
嗯，那我本人呢是来过这边很多次了，然后也在呃这里工作过两年啊，我是对嗯泰国对芭提雅是很喜欢的。那这次我们也带了我们的一些核心成员啊，第一次过来去参访、去考考察啊，我们来听听我们对伊娜总呃来去给大家去讲这个感受啊，
อ๋อครับมาหลายครั้งแล้ว
我是很喜欢。
แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณอีน่าเขาเป็นคนพูดความรู้สึกของเจ้าตัว
我之前没有来的时候呢，就是我的周边的家人和我的周边的亲朋好友，他们都会反对我来，就会觉得泰国之前很不安全，就是割腰子啊，或者拐卖啊，或者诈骗呐之类的一些这种情况。但是我我是一个向往自由的一个人，所以呢，我觉得泰国这个地方，它的这个环境啊，包括它饮食文化啊，都是我向往的一个地方。于是我自己就过来玩了。但是我会发现，并不是像这个媒体所报道的这些负面的一些新闻。那于是呢，我个人觉得这个呃地方特别适合我我自己的生活的环境。于是我在这边呃定居了将近两年的时间。那么包括这次我带我的一些小伙伴们从国内来到泰国这边，他们其实来的时候心内心也是非常忐忑的。但是来过之后会发现这个人文都特别喜欢，那气候、美食，包括我们本地的一些就是人文的这种素质，它的这种文化的涵养，就是特别的是有礼貌的，所以它是有一个呃文化的一个国家啊，所以呢，给他们的感觉哇，原来是打开了一个新大陆的感觉，就是泰国真正是我们就是想象当中就是幸福指数最高的一个国家，所以呢，就是
嗯，很舒服，很安全，
呃很安全，
嗯，安全啊，也很好玩。
呃很很舒服的一个呃旅居的一个国家。那所以接下来我也会就是嗯、呃带着更多的伙伴来了解我们的泰国，真正的从对更好的一个方面来了解，喜欢上泰国。嗯。
เขาก็พูดมายาวเหมือนกันนะครับแต่ผมขอสรุปคร่าวๆอ่าก็คือว่าก่อนที่เขาจะมาก็มีกระแสต่างๆที่เป็นแง่ลบอ่าทำให้เขารู้สึกกังวล
อะไรบ้างกระแสคืออะไรบ้าง
เขาบอกว่ามีที่อะไรนะ
ข่าวอะไรบ้างเออ
อ่าอย่างอย่างเช่นอ่า call center อ่าแล้วก็อ่าเรื่องของที่ที่พม่า
อ่าที่นักนักเอ่อที่เอ่อดาราโดนโดน
อ่า ที่นักท่องเที่ยว อ่าครับอ่ารูปรูปรูปแบบนี้ครับอ่าแล้วก็คนข้างคนรอบข้างครอบครัวเขาก็ห้ามไม่ให้เขามาอ่าแต่โดยส่วนตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่รักอิสระเขาก็เลยมามามาท่องเที่ยวอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกเขาบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยความจริงเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่อ่ากระแส กระแสได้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 ถ่ายทอดออกมา ก็บอกว่าเขาบอกว่าตรงนี้เมืองไทยปลอดภัยมาก
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งอ่าที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์ อ่าแล้วก็เป็นที่ก็ก็เลยก็เชื้อเชิญให้ทุกคนมามาท่องเที่ยว
对我们的伙伴来了之后，就看到一个真实的这样的一个场景，他们都会很喜欢。那未来呢，我们也都会带着团队经常来到泰国，来到芭提雅来来玩、来购物、来旅游。啊，感谢大家。
嗯
ครับ 一些费用、消费
嗯嗯嗯
呃消费高之类的，
嗯。
呃，也是不是也是一个国人那个中国人担心所以不来旅游的问题？
呃，这个倒没有啊，目前就是在我们国内听到的声音，
主要是安全，安全。
还是从安全的这个角度去考虑的。呃，因为就是整体我们自己来到泰国以后，我们从住啊，包括像饮食，包括我们像游玩的这些板块，其实像这个费用的话，我觉得从这个旅行社我们这几天这个了解下来的话，所有的费用是非常的就是呃标准啊，就非常的就是严格标准的一个呃规划规范化啊，所以呢，就是呃，我觉得我们这几天的体验感是非常的棒的啊，也是非常喜欢。那么我觉得就是泰国在接下来的旅游行业一定是会复苏啊，所以呢，我觉得我们中华人民就是更多的这个民众，我们要来到泰国， <laughs> 好好来了解，相信泰国旅游一定会复苏。好。
ไม่ได้อยู่ตรงตรงตรงนี้ครับประเด็นหลักๆแล้วมันอยู่ที่ความปลอดภัยมากกว่า
อืม
อ่าก็หลังจากที่เขามารอบนี้อ่าถ้าพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ปานกลางไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยอนาคตเนี่ยการท่องเที่ยวของเมืองไทยน่าจะฟื้นตัวขึ้นโดยเร็ว
อนันต์กิ่งสอน ทิวากร กฤตมณี ผู้สื่อข่าวภูมิภาคประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน